สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนังสลายกินแซ่บค่ะในช่องหนังสลายกินแซ่บค่ะวันนี้จะมาเสนอเมนูนะคะ ตำเห็ดไข่พร้อมกับพี่ ไส้อั่วนะคะแซ่บๆกับหนังสลาเฮ็ดมาห่อนๆแล้วก็สิมี ส้มผักกาดนะคะเอามากินกับ ผักสดๆผักยอดกระถินอ่อนๆนะคะ ยอดผักกระโดนพี่อ่อนๆค่ะ ก็สวยอยู่นะคะ แล้วก็สิมีต้นหอม ผักชีลาวของเราเนาะค่ะแล้วก็ถั่วฝักยาวพี่ละพี่นะพี่ เอามากินกับนะคะ อาหารอีสานแบบนี้ขาดบ่ได้ก็นั่นก็คือพี่ข้าวเหนียวนะคะมากินกับ แซ่บๆกับหนังสลานะคะ ข้าวเหนียว ใหม่ๆหอนๆเนาะค่ะ ติดมือดีเนาะค่ะบัดนี้ มามาแซ่บๆกับหนังสลารอบดึกกันเนาะค่ะ เมนูหายากนะคะ อืม ส้มผัก อืม เข้ากันมากค่ะ ก็ฝังน้ำมากินกับ อืม ไส้อั่ว อืม อืมอืม เครื่อง แน่นๆเนาะค่ะเพิ่น เนาะ เอามาคุยตามเห็ด ปกติกินกับน้ำพริกหนุ่มนะคะสำหรับไส้อั่วเนาะ แต่ว่ามากินกับตำเห็ดก็แซ่บคือกันนะคะ ได้เบิด อืม มันก็อาตำใส่บักกอกนะคะ ก็สิออกเปรี้ยวหวาน แซ่บ ตอนมะกอกก่อน อืม ยอดกระถิน ต้นหอมกันไหมคะ ต้องคุยครับยังไงกับหนังฝรั่งค่ะ อืม อืม เป็นอย่างไรเนาะค่ะพี่น้องเขาล่ะหม่องที่บอล ทางต่างจังหวัดเศร้าหนาวหรือเปล่าคะ อาทิตย์ที่แล้วของสลาเมื่อกับไปงานศพหนาวหนาวค่ะทางยโสนะ มันหนาวหรือฝนตกนะค่ะ หลายหม่องหลายบ่อนกับฝนตกเลย ทางกรุงเทพก็เริ่มอากาศอุ่นลงแล้วค่ะ ตั้งแต่อากาศเปลี่ยนแปลงก็ ดูแลสุขภาพกันนะคะเดี๋ยวบ่สำบายกันเอาเนาะ ผักกระโดด คำยังไงคะ มันคืออะไร อืม แซ่บแฮง คุยคำยังไงคะ เห็ดไข่น้องสลาถนอมอาหารไปนะคะ เอามันหนึ่งเหรอกะ แช่ช่องฟรีซไว้ ตู้เย็นต้องเย็นนะคะ ถ้าความเย็นมาถึงนะคะ มันก็สิเสียได้เนาะ เก็บไว้ตั้งแต่รอบเฮ็ดคลิปที่แรกพู้นนะคะ เริ่มเฮ็ดคลิปอ่ะ เริ่มเปิดช่อง ห้าเดือนแล้วล่ะเพิ่น ยังบ่เสียเลยเนาะค่ะ มันกินได้แซ่บๆแล้ว อืม แซ่บมาก อ่ะเมนูนี้เนาะค่ะ ถือว่าเด็ดคือกันเนาะค่ะ เมนูหายาก หายากเทิงเห็ดเทิงผักที่เอามากับแกล้มเนาะค่ะ ผักกระโดนเท้าของสลาพี่มันเป็นหาง่ายๆได้นี่ ไม่ได้มาสดๆจากต้นเลยเนาะค่ะนี่ มาจากบ้านพี่น้องเนาะค่ะแล้วก็เห็ดอันนี้เนาะค่ะเห็ดไข่เอามาจากยโสพุ่นนี่ค่ะเนาะคุณแม่เพิ่นฝากมาให้ นะคะสำหรับช่องของสลานะคะสิเน้นนะคะเน้นอาหารอีสานนะคะ หรือว่าไผอยากให้น้องโซลาเฮ็ดอิหยังสู่กินเนาะค่ะเฮ็ดให้เบิ่งก็แนะนำกันเข้ามาได้เนาะ คันบ่มีน้องโซลาก็สิไปพยายามหามาให้มันได้เนาะค่ะ แนวแซ่บๆบ้านเฮาเนาะ สำหรับช่องนี้ก็ สิเน้นการกินเนาะค่ะการกินเฮ็ดกับข้าวเอง ส่วนมากน้องโซลาสิบ่ซื้อเลยนอกจาก บ่มีเวลาอีหลีเนาะค่ะก็จั่งสิซื้อมาเฮ็ดคลิปให้ได้เบิ่งกันเนาะ ส่วนมากน้องโซลาก็สิเฮ็ดเองกับมือเลยค่ะแต่ว่าสิบ่มีการ วิธีเฮ็ดเนาะค่ะเพราะว่าช่วงการถ่ายทำของโซลาน่ะมีเวลามีน้อยเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดงานประจำนำเนาะ จั่งใดน้องโซลาก็ฝากแหน่ละกันสำหรับช่องน้องโซลากินแซ่บนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กับน้องโซลา นะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามบ่ว่าสิเป็นรายเก่ารายใหม่เนาะค่ะ ก็ยังอยู่กับน้องสลาตรงนี้นะคะหลายท่านก็ออกไปหรือว่ากลับเข้ามาใหม่ก็มีกันจั่งใดน้องสลาก็ขอบคุณหลายๆนะคะ จั่งใดก็อยู่เป็นกำลังแรงใจกันให้อยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับน้องสลาเปิดช่องมาได้ก็ สิเข้าเดือนที่หกนะคะวันที่สิบสามนี้นะคะ ก็ครบหกเดือน ในการเปิดช่องก็ยังเป็นน้องใหม่อยู่จั่งใดก็ ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องสลากินแซ่บแหน่เนาะค่ะ จั่งใดก็สิ เฮ็ดคลิปต่อไปละกันนะคะถึงว่ายอดคนติดตามยังน้อยอยู่หรือว่าการ เข้าเบิ่งเนาะค่ะแต่ละคลิปของน้องสลา ก็ยังถือว่าน้อยมากแล้วค่ะ จั่งใดก็สิสู้ๆต่อไปนะคะแล้วก็น้องสลาเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนที่เพิ่นเปิดช่องใหม่คือจั่งน้องสลาเนาะค่ะจั่งใดก็สู้ๆนะคะขยันเฮ็ดคลิปเนาะคันมีเวลาก็เฮ็ดคลิปลงไป นะคะให้มันครบชั่วโมงของ YouTube ตอนนี้กฎ YouTube ของเพิ่นน่ะ กฎเข้มเนาะค่ะแต่กี้บ่ค่อยมีคนเฮ็ดหลายก็สิบ่มีกฎเนาะค่ะอันนี้ก็สิยากแหน่จักหน่อยจั่งใดก็สิพยายามเนาะค่ะให้มันผ่านพ้นไปให้สำเร็จเนาะค่ะ อ่ะสำหรับช่องของสลากินแซ่บมื้อนี้เมนูเด็ดๆอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะตำเห็ดไข่พี่ ง่ายๆนะคะบ่ได้มีหยังยากเลย ต้มเห็ด แล้วก็ย่างพริกใส่ตำปรุงน้ำปลาน้ำปลาร้าผงนัวนะคะแค่นั้นเองหั่นผักหอม โรยใส่ไป แล้วก็เอามากินกับไส้อั่วอาหารทางภาคเหนือเฮาพุ่นล่ะพุ่น ทางเอามาจากเชียงใหม่เนาะค่ะอันนี้นะคะน้องสลาซื้อมาตั้งแต่ช่วงอบรมเอามาแช่ฟรีซไว้นะคะก็ยังดีๆนะคะบ่เสียนะคะอาหารพวกนี้เพิ่น มีสูตรของเพิ่นเนาะค่ะเก็บได้โดนเนาะ จั่งใดก็สิต้องขอลากันในบัดนี้สำหรับ คลิปนี้เนาะค่ะช่องน้องสลากินแซ่บ ก็สิขอจบส่ำนี้จั่งมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ